เช็คพลังงานตอนนี้กันนะครับ เป็นการดูแบบพลังงานรวมและแรนดอมนะครับ จะตรงบ้างและก็ไม่ตรงบ้าง เอาเป็นข้อความนำทางสำหรับคนที่ต้องการสารนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็แค่เลื่อนผ่านนะครับ แล้วก็ไว้ค่อยดูในคลิปต่อไปเนาะอ่ะ enjoy ครับแปดถ้วยนะครับ พลังงานตอนนี้เป็นพลังงานที่ยอมถอยออกมาจากเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานคนรอบข้างออกมาสู่จุดที่ต้องการหาคำตอบให้กับตัวเองว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร และสิ่งที่มันขาดหายคุณต้องออกเดินทางตามหามันเพื่อให้ได้คำตอบเอาง่ายๆ เหมือนกับว่าเป็นพลังงานที่ต้องการรักษาตัวเองและดูแลตัวเองนะครับเจ็ดดาบพลังงานที่ซ่อนอยู่ในใจลึกๆที่คุณไม่รู้ คุณต้องการความตื่นเต้นสีสันบ้างในชีวิตจนบางทีต้องลองไปทำจริงๆในสิ่งที่คิดอยู่ในหัวขอสักครั้งเถอะนะจะได้หายขาดใจอารมณ์ประมาณนั้นนะครับพลังที่หลบซ่อนจริงๆแล้วเป็นพลังงานแห่งการสร้างสรรค์นะต้องทำอะไรบางอย่างนะกับในความคิดความรู้สึกในตอนนี้ King of Pentacles นะครับคุณปรับจูนพลังงานภายในของตัวคุณซึ่งอาจจะเป็นพลังงานที่สวิงพอตัวนะช่วงนี้แต่เหมือนคุณจับทางได้รู้ตัวเองเมื่อนั้นพลังงานของคุณจะเสถียรและมั่นคงมากขึ้นคุณจะควบคุมพลังงานได้มากขึ้นเจ็ดไม้คุณจะมีกำลังใหม่หรือพลังใหม่ที่จะต่อสู้กับปัญหาต่างๆไม่ว่าจะกี่ศึกไม่ว่าจะรูปแบบไหนคุณเอาอยู่และผ่านไปได้จากพลังงานที่คุณสร้างขึ้นมาใหม่คุณไม่ได้แข่งอะไรกับใครนะแต่ขอให้คุณแข่งกับตัวเองพัฒนาตัวเองขึ้นในทุกๆวันวันละนิดทุกๆวันก็จะสะสมเป็นตัวตนใหม่และพลังงานใหม่ของคุณหนึ่งถ้วยพลังงานที่คุณจะได้รับเป็นพลังงานใหม่ๆจากพระเจ้าเมื่อคุณอธิษฐานขอพระองค์บอกพระองค์อย่างตรงไปตรงมาในสถานการณ์ที่คุณเจออยู่ขอบคุณทุกสถานการณ์ที่เข้ามาพระองค์จะหนุนใจคุณชูใจคุณขึ้นและบางเรื่องที่คุณเจอมันอาจจะหนักมันเป็นเพียงบททดสอบหนึ่งในชีวิตของคุณเพื่อให้คุณเติบโตขอให้พระองค์ทรงนำทางพวกคุณนะครับและสร้างกำลังใหม่แด่พวกคุณขอให้พระเจ้าอวยพรคุณครับ